สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนัทบรรณาสุชาวดีชาแนลนะคะ วันนี้นะคะสาวนัทก็มีแบบโครงสร้างนะคะ โครงสร้างโมเดิร์นหลังคาสองสเต็ปนะคะ มาให้ท่านผู้ชมในช่องของสาวนัทได้ชมอีกเช่นเคยนะคะ โครงสร้างโมเดิร์นสองสเต็ปหลังนี้นะคะ ใช้เสาสำเร็จนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด ต้นนะคะ เสาปูนนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด ต้นนะคะ หลังนี้ ความกว้างของตัวบ้านนะคะ แปดคูณสิบห้า เมตรนะคะ ในส่วนของความกว้างนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเปิดช่องละ สี่คูณสี่ เมตรนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะเปิดช่องละ ห้า เมตรนะคะ ทุกช่องเลยนะคะ หลังนี้กว้างขวางมากๆเลยค่ะ โครงสร้างเหล็กทั้งหลังเลยนะคะในส่วนของโครงสร้างเหล็กนะคะ ความหนาของเหล็กนะขนาดกลางนะคะ ส่วนของช่องทางด้านทิศใต้นี้นะคะ เจ้าของก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งเสานะคะ จะทำเป็นบันไดนะคะ ลงมาทางด้านทิศใต้นี้นะคะ ในส่วนของคานบ้านนะคะ ก็จะก่อคานขึ้นมาสูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ หลังนี้นะคะ ก็จะอัดด้วยดินนะคะ หลังนี้จะอัดดินทุกช่องเลยนะคะ อันนี้สาวนัทให้ดูด้านในนะคะ ดูบริเวณนะคะว่ากว้างขวางขนาดไหนนะคะ แต่ละห้องแต่ละช่องนะคะ สี่คูณห้า เมตรนะคะ ทุกช่องทุกห้องเลยนะคะ หลังนี้ถ้ากั้นห้องไปนะคะ ก็จะได้ห้องนะคะ ที่กว้าง สี่คูณห้า เมตร ทุกช่องเลย ทุกห้องเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ ในส่วนของโครงเหล็กก็จะใช้เหล็กนะคะ ขนาดกลางนะคะ ในส่วนของหลังคานะคะก็เป็นหลังคาเหล็กสันไทยนะคะเมทัลชีตนะคะ บ้านหลังนี้บรรยากาศดีมากๆค่ะทุกคนนะคะโล่งๆแบบนี้เลยนะคะลมเย็นสบาย อันนี้จะเป็นส่วนของด้านหลังบ้านนะคะบริเวณด้านหลังนะคะก็จะสังเกตเห็นว่าพื้นที่ของบริเวณสวนที่สร้างบ้านนี้นะคะก็จะถมดินขึ้นอีกสูงกว่าดินเดิมนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะทุกคนหลังนี้นะคะถ้ากั้นห้องไปนะคะก็จะได้สองห้องนอนนะคะ ค่าหลังนี้นะคะค่าแรงของช่างนะคะเฉพาะค่าแรงโครงสร้างนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะค่าแรงช่างเนาะ นะคะในส่วนของค่าอุปกรณ์นะคะอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน บาทนะคะ แบบนี้เลยโครงสร้างแบบนี้เลยนะคะค่าอุปกรณ์นะคะ แปดหมื่นสามพัน บาทค่ะณตอนนี้นะคะบ้านหลังนี้นะคะถ้ารวมกับถมดินด้วยนะคะก็หมดนะคะงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะในส่วนของเพื่อนๆท่านใดนะคะที่มีพื้นที่นะคะสูงไม่ได้ถมดินเพิ่มเติมอีกนะคะก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสน บาทนะคะตัดค่าถมดินออกไป สองหมื่น บาทนะคะแต่ว่าท่านใดไม่ได้ถมดินนะคะก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสน บาทนะคะหลังนี้นะคะ ก็สาวนัทนำมาให้เพื่อนๆนะคะได้ชมนะคะเผื่อเป็นไอเดียนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาแบบบ้านทรงโมเดิร์นนะคะแล้วก็คิดงบประมาณอยู่นะคะว่าแต่ละทรงแต่ละขนาดเนี่ยนะคะงบประมาณจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะสาวนัทก็นำแบบนำไอเดียมาให้เอาเพื่อนๆได้ชมกันนะคะเผื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาแบบบ้านทรงโมเดิร์นราคาไม่แพงมากจนเกินไปนะคะก็สามารถคำนวณได้เลยนะคะในส่วนของโครงสร้างนี้นะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะสาวนัทก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะในขั้นตอนต่อไปนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปสาวนัทพาชมบ้านแบบบ้านสวยๆนะคะในครั้งต่อไปขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ